สวัสดีครับ ทางร้านจำหน่ายไอ้โม่งนะครับ เต็มใบนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่ได้หลายแบบนะครับผมยอดนิยมนะครับ ราคาประมาณ 159 บาท 150 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีดำสีเทานะครับ แล้วก็จะมีไอ้โม่งที่มีรุ่นที่มีกองนะครับ สีดำสีเทาและสีแดงนะครับผม แล้วก็เป็นหมวกไอ้โม่งที่ครึ่งใบนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ นี่นะครับ มีลูกค้าถามมานะครับว่าไอ้โม่งเนี่ยหน้าต่างกันยังไง อันนี้จะเป็นไอ้โม่งครึ่งใบนะครับ ให้คุณลูกค้าดูด้านในนะครับ เวลาที่ส่องกับแสงแล้วเนี่ยนะครับ ดูความละเอียดของเนื้อผ้านะครับ ทีนี้เราก็มาดูไอ้โม่งที่อย่างดีของเรานะครับ นี่นะครับ159 บาท 150 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ค่าเงินนะครับ นี่นะครับ ด้านในของเขานะครับ ทีนี้เราก็มาดูไอ้โม่งแนวตลาดนะครับ ประมาณ190 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ให้คุณลูกค้าเปรียบเทียบดูเองนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้โม่งที่ 90 บาท101นะครับ เกรดประมาณนี้นะ ถอดไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเนี่ยเมื่อส่องกับแสงแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ ลูกค้าดูเองนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามสั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ